เป็นขวัญใจแฟนๆทำให้คะแนนเอ่ยคำยืน
ของน้องแมนจักรพันธ์ณโอกาสวันนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมได้รับชมการแสดงจาก ขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์ได้ณโอกาสนี้ครับ
ก่อนอื่น ตัวกับผม นายจักรพันธ์เพื่อนำคำ ผู้บริหารวงคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆพร้อมด้วยทีมงาน ขอกราบนมัสการแก่พระศรีรัตนไตรแก้วสามประการ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านพระสงฆ์องค์เณรแม่ชีผู้มีศีลทุกรูป และขออนุญาตท่านผู้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในโอกาสนี้ตัวกับผมขอล่ำถวาย แก่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ คือ หลวงปู่พระครูเกษมบุญสิริ อดีตเจ้าอาวาสวัดทักษิณบ้านโศก ตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ถ้าเว้าบ่สร้างอย่างบ่งามบ่เหมาะสมประการใด ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดอภัยให้แต่ลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนๆ
ข้างหลังพนมมือก็ได้นะ บอกหน่อยข้างหลัง บอกหน่อยดิ
การเวลาเบียงคอย บ่มีคอยถอยหนี โลกเขามีความสุขทุกจน ป่นไหว เสือว่าความเจ็บไข้มีไปประจำโลก โอคาคนดังนี้ดีให้ต่างกัน มนุษย์เฮาหลายสัน คารวะลือโส หรือว่าองค์พุทโธธรรม กะละขัน เสมอดาว คนเฮางามดีได้ คือมีศีลเป็นที่หนึ่ง ควรที่ย้อยกย่องปองตั้งแต่งบุญ อาสวะบ่บุญกิเลสลายสูญสลาย ได้ถวายชีวิตแก่ศาสนาไว้ ควรที่เฮาวอนไหว เป็นหน้าบุญของโลก สละละเพศเพียง หัวใจ ของงาม รัต รัตนะเลิศล้ำสามสิ่งควรทวิน คือพุทโธธัมโม ธัมสังโฆแก้ว กาปนมสามครั้งวันทาเหนือเกต เหตุนี้ลูกสิก้าวต้านจ้าเรื่องต่อไป หลวงปู่พระครูเกษมบุญสิรินันใด หอดวางมรณา ดับสัญญาดับขันภาคกายหายหอน วิญญาณสิ้นจรง่ายจากกายยั่วระยา ลมปัสสาขาสิ้นไหลทิมสู่สวรรค์ สัจธรรมดังนั้นเกิดแก่เจ็บตาย คนทั้งหลายเสียใจทำให้น้ำตาย้อย หลวงปู่พระครูเกษม บุญสิริเอ๋ย สั่งมาไก่ ไหลจอย วิญญาณลอยนอภาคที อันคุณงามความดี หลวงปู่ทำก็ไว้ปางกี่แต่ละ น้ำตาไหลบ่ได้อย่างเอ่ย มาอุกอ่าง เทนอใจ แม่นจังใดกะทำมา วัดว่า อารามกวง ได้พาปวงเทบานพัฒนา จนโดดเด่น บัดนี้น้อได้มาพักผาดเว้น บ่เห็น แล้วดอกเมื่อลุน คิดเห็นความแต่ก่อนผู้เนื้อ ได้ทำเพียร ทำดี จนว่ามีฐานะสมณศักดิ์สูงหอดพระคู่ปานนั้น เจ้าคณะตำบลบ้านโศกก็คือทาน การปกครอง ในท้องที่ ปวงประสงค์เน้นชี้ เพิ่นก็ได้ห้ำหูถนอมไหวบ่ลาไหล ด้วยมโนมาตรใด ให้เกิดหมู่สามัคคี ในหมู่สงฆ์กระทำดีศาสนากระใสแจ้ง แสนหักเพียงแต่ตาม กระตามถอน เวลาจร บ่ได้สั่ง เจ้าสั่งพัดผาดห่าง วางไว้ดอกแต่น้ำ คนทำบุญหยาดน้ำ อุทิศมากมายผล สร้างกุศล ทักษิณาทาน สังสการสุดท้าย สิบนิ้วยอมือไหว บ่มีกายขามลวง ขอกุศลทั้งปวง ไปนำสู่หลวงปู่เจ้า เนาฟ้า บนนิพพาน หลวงปู่ สาธุ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายวาจาใจต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดีจำบ่ได้ก็ดี ข้าพเจ้า ในนามหมอลำขวัญใจแฟนๆขอกราบขอขมาต่อดวงวิญญาณของต่อหลวงปู่อย่าให้ลูกหลานได้เป็นบาปเป็นกรรมสาธุ บัดนี้สิเป็นการล่ำ ทรง เชิญรับชมครับ
มาอยู่ตรง